เอ้า เมนูต้มเด้อ ต้มหมี่เด้อ เมนูต้มหมี่แซ่บๆพี่น้อง ต้มแบบง่ายๆนะ สูตรบ้านๆพี่น้อง ต้มใส่ผักกาดหน่อยนึงแซ่บๆ ทานมันเปื่อยก่อนพี่น้อง นี่ ใส่น้ำตาล เพิ่มความแซ่บดาก เพิ่มความโนใส่เนาะ นี่ อันนี้เป็นขั้นตอนต้มเนาะ โอ้ย ค่อยว่าสุกแล้วนะ สุกกะทิฮอดแล้ว หาแพก่อน หาแพเพื่อมาปรุงเนาะ สูตรโบราณเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสูตรโบราณในต้มหมี่ ต้มหมี่สูตรโบราณ แซ่บๆ มีถ้วยมีหม้อ สูตรโบราณเฮาสิใส่อันนี้เลยพี่น้อง ใส่กันซามเลยพี่น้อง เดี๋ยวล้างกันซามก่อนหน่อยเนาะ โบราณ มา มา ถอกต้มหมี่ใส่ โอ้ แซ่บๆ แซ่บๆ สูตรโบราณต้มหมี่ หล่นแบบ <laughs> มวยกะทันหันพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินต้มหมี่ไป Let's go ไป เอาพี่น้องมา ต้มหมี่แซ่บๆ มา ต้มหมี่แก้เมาเนาะ ตอนแลงๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มหมี่แซ่บๆ แซ่บๆ นี่ เมนูเด็ดต้มหมี่ มา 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 ต้มหมี่กินแก้เมาพี่น้อง เอาข้าวเหนียวชูไปกินข้าวต้มแม่ กินอะไรอ่ะ
อย่างนี้ทอด
ฮ้อนๆฮ้อนๆ เขาอันนั้นจะเขาแดงนั่นเลยยากแล้ว
ปบเลย
เลยปบ
เอาโง่ตายอีกนะโง่ก็เทิก800,000 เพื่อจูงมันไม่ได้เพื่อจูง
มาไปแล้วนะ จมนี่เนาะ แซ่บๆแซ่บๆมาพี่น้อง
คนเดียว
เนี่ยนะ
โทรศัพท์เผื่อเบิ่ง
ของเขาหมอ
ต้มมีแบบบ้านๆพี่น้อง เขาบอกไม่กินชัวร์
แดงเขาก็ดู แรงแรงกินได้ทั้งปบเลย
ไม่กินลงระบบเลย
จักบ่ถือสเปคเพิ่น ไปวับ
กินข้าวที่เท่านะ
อายฟังเพลงจำไม่ได้
เพื่อลองดูกันว่า บ่
มีโน่นยิน
เพื่อลองเพลงจำไม่ได้
เอา
เข้าตา เพื่อ แล้วพี่น้องได้แซ่บๆนะ
อะไรเธอปั๊มที่ผักนะ
15 เป่าเต็มห้าน่ะ
<laughs>
ปลาสิบผัก
เออ
เมื่อปลาละผักงานตัวเอา
เออ ที่โคตร
อย่าเบา
15
เรื่อง50,000 3 คน
สี่ ก็เรียกไปเลย
กระตันยังมีมือโพอยู่กระตันนะ
เงิน40 พัน
บอกกระตันยังมีมือโพอยู่ ฮะ
ไม่มือ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลุงพรถามบอกตันที่เมื่อโผล่แล้ว มีมือ
มือเหมือนเฟ้อเผา
ว่าเป็น
เชฟมันมีมือไปเสีย ตัวไม่มากเขาตัวมีมือเสียแต่งมือแล้วตัวไม่มีมือ
แต่มือก็เถาะกระดองมาก่อนยังมืออ่ะ
อ๋อ
มือก็คือเดียวมือ
ถ้าไม่ลองโทร
แซ่บ เปลี่ยนแค่พี่น้อง
โถโถแห้ง
นะ เดี๋ยวพระพุทธจะขอโตไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พระพุทธนะเนาะ เพื่อลงคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ วันนี้ก็สร้างเมาแล้วพี่น้องเสียลาไปก่อน ได้กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย